สวัสดีครับ วิดีโอสำหรับการใช้ Infusion Pump Medrena นะครับ ตอนนี้ก็เราจะมาดูเมนูเพิ่มเติมนะครับ หลังจากที่เราได้ใช้ตัววอร์ดตัวโหมดการใช้แบบปกตินะครับขออนุญาต remind นิดนึงนะครับ ทุกครั้งที่จะเริ่มใช้งานเครื่องนะครับ ต้องเลือก IV set นะครับ ยี่ห้อ IV set ให้ตรงกับที่เราจะใช้เนาะ Beaver Med 20 drop นะครับ ME Meditech 20 drop ที่เราแชร์ไว้เนาะแล้วก็ถ้าใช้ B b o w นะครับ ให้เลือกใช้ B b o w 20 drop นะครับ ไม่ใช้ B b o w ตัวนี้นะ ใช้ B b o w 20 drop นะครับผม เพื่อความแม่นยำสูงสุดที่เราทำการสอบเทียบไว้นะครับครับ หลังจากเลือก IV set ที่ต้องการก็คือเริ่มใช้งานได้ปกติ แต่ทีนี้เราจะมาดูโหมดการใช้งานอื่นเพิ่มเติมนะครับ กดไปที่ Home นะครับ ก็จะมีโหมดขึ้นมาให้นะครับ ตรงนี้โหมดเข้าไปนะครับ โหมดหน้าแรกก็จะโชว์ว่ามันมีโหมดอะไรบ้างครับ C โหมดแรกจะเป็นโหมดที่เป็น Basic Mode นะครับ ก็คือมี Rate Mode ให้ใส่อัตราการไหล volume นะครับ เครื่องคำนวณ rate ให้อัตโนมัติขออภัยครับคำนวณเวลาให้อัตโนมัติว่าจะหมดเมื่อไหร่นะถ้าเป็นอันที่2 Time Mode ก็คือใส่ condition ของเวลากับ volume นะครับ เครื่องคำนวณ rate ให้อัตโนมัตินะครับดูนะครับ สมมติ volume 500 ครับ เวลาสมมติ 2 ชั่วโมงนะครับ ก็ 0200 นะครับ เครื่องคำนวณ rate ให้นะ rate 2 ชั่วโมงใช้เวลา 250 ลองเปลี่ยนเวลาใหม่นะครับ เป็น 5 ชั่วโมงครับ ก็ rate ก็จะเป็น100ครับ นี่นะครับ กลับไปดูที่โหมดเหมือนเดิมนะครับ Body Weight Mode Body Weight Mode เนี่ยใช้สำหรับการคำนวณขนาดยานะครับ ที่อิงกับน้ำหนักคนไข้นะครับ จะมีหน่วยให้เลือก เราจะเริ่มต้นจากการคำนวณตัว concentration ของยาก่อนนะครับ เข้าไปปุ๊บ ก็จะให้เลือกหน่วยนะครับในการคำนวณนะครับมิลลิกรัม per ml ยกตัวอย่าง Active Agent นะครับ สมมติ 5 มิลลิกรัมนะ volume 100 ครับ เครื่องจะคำนวณ conc นะครับ concentration ให้นะครับ 0.05 นะครับ ได้ conc เสร็จก็กลับมาใส่น้ำหนักคนไข้ เช่นน้ำหนัก 60 กิโลกรัม volume เมื่อกี้เราผสมไว้คือ 100 นะครับ อันนี้ dose rate ที่คุณหมอสั่งนะครับ เครื่องโชว์ในหน่วยของไมโครกรัม per กิโล per min นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะ คลิกไปที่ dose rate เครื่องจะถามว่าต้องการใช้หน่วยนี้ไหมไมโครกรัม per กิโลกรัมมิลนะครับ ถ้าเราไม่ใช้เราเปลี่ยนกด no นะครับ ไม่ใช้ เดี๋ยวนะ เปลี่ยนหน่วย เปลี่ยนหน่วยนะครับ กด yes นะครับ ต้องการเปลี่ยนหน่วย เราลองเปลี่ยนมาเป็นมิลลิกรัม per กิโล per min นะครับ โอเค แล้วก็ใส่หน่วยที่เราต้องการนะครับ สมมติ 0.6 เรียบร้อย 0.6 เครื่องแล้วคำนวณแล้ว rate มากกว่า 2,000 นะครับ ไม่ได้ เปลี่ยนหน่วยเป็น 50 ใช่ไหม rate มากกว่า 2,000 เปลี่ยนเป็นไมโครกรัม per กิโล per min 0.03 rate เท่ากับ ถ้าเราให้ความเข้มข้นนี้นะครับ rate อยู่ที่ 2.16 นะครับ เราสมมติมันก็เลยน้อยไปเนาะ ผมขอเปลี่ยนนะ เป็น 20 ไมโครกรัม per กิโล per min นะครับ confirm Rate 1,400นะครับ rate เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ตามขนาดยา เปลี่ยนใหม่ให้มันดูใกล้เคียงความจริงนะครับ 5 นะครับ rate 360โอเค สตาร์ทจากนี้ไปอ๋อเราต้องใส่เซตนะครับ ใส่เซตก่อนเรียบร้อย สตาร์ทนะครับ นี่ก็ให้ 5 ไมโครกรัม per กิโล per min นะครับโชว์ rate ที่360 นะครับ volume รับถอยหลังไปเรื่อยนะครับ จาก100เวลาใช้ 16 นาทีนะครับนี่การใช้แบบคำนวณขนาดยาตามน้ำหนักคนไข้นะครับโอเคมา stop กลับมาที่โหมดเหมือนเดิมนะครับ สุดท้าย drip mode drip mode นี่เรายังไม่ได้ใช้นะครับ drip mode เพราะว่า drip mode หมายถึงว่าเราต้องต่อตัว drop sensor นะครับสำหรับเครื่องไปขายต่างประเทศบางประเทศที่เขาติดการใช้ drop sensor ครับเขาต้องการใช้ drip mode เนาะแต่เราไม่ได้ใช้นะครับ ข้ามไปหน้า 2 เลย Drug Library Mode ก็จะเป็นโหมดของการเลือกสูตรที่เราผสมยาไว้นะครับ ซึ่งเราต้องเข้าไปใส่ข้อมูลในเครื่องก่อนเนาะเลือกให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ Drug Library Mode Common Use ก็จะมีชื่อยาเรียง A Z ลงมาเรื่อยๆนะครับยกตัวอย่าง Adalat นะครับ เนื่องจากว่าตัวเครื่องอาจจะมีตัว formulation ให้คร่าวๆนะครับ อาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริงเนาะเราสามารถใส่เพิ่มได้นะครับ ของ 0.05 dose rate เท่าไหร่ น้ำหนักคนไข้เรียบร้อย เครื่องแล้วคำนวณแล้ว rate สูงเกินไป 0.02 ครับ เพิ่มของหน่อย นี่ rate 180นะครับ ทาได้เลย ก็เป็น Adalat นะครับ1ไมโครกรัม per มิลนะครับ rate ที่ 180ในส่วนของสูตรคำนวณยานะครับ ถ้าต้องการใส่สูตรคำนวณยาไปในเครื่องครับ แจ้งเรานะครับ เดี๋ยวเราทำให้เนาะ เรียบร้อย โหมดต่อไปนะครับ Ramp up Ramp down นะครับ ก็คือเครื่องจะทำการ เรียกว่า titrate ขนาดยาให้อัตโนมัตินะครับ ในช่วงต้นๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆลดขนาดยาลงเมื่อยาใกล้จะหมดนะครับยกตัวอย่างเช่น volume 200 นะครับ rate 120 แล้วก็กำหนดเวลาที่ค่อยๆเพิ่มขนาดยาเรื่อยๆนะครับ จนถึง rate 200 เนาะ ผมใช้เวลา 0 0 0 0 1 นาทีนะครับ แล้วก็ช่วงเวลาที่ยาใกล้จะหมดค่อยๆลดลง ใช้เวลา 1 นาทีเหมือนกันนะครับ ค่อยๆลดขนาดยาลง พอเราสตาร์ทไปปุ๊บ สตาร์ท ครับ เครื่องก็จะไม่ไปที่ 120 เลยนะครับ จะค่อยๆเพิ่ม rate อัตโนมัตินะครับ จะเขียนว่า rising state นะครับ ค่อยๆปรับขนาด rate ขึ้นเรื่อยๆนะครับ หรือขนาดยาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนแตะ 120 พอยาใกล้จะหมดก็จะค่อยๆลดเหมือนกันนะครับ ลักษณะเดียวกัน ครับ เครื่องค่อยๆเพิ่ม rate ไปเรื่อยๆนะครับ ในระยะเวลา 1 นาทีเนาะ ยังขึ้น rising state นะครับ ครับ ปรับไปเรื่อยๆครับ ใกล้ 1 นาทีแล้วนะครับ พอครบ 1 นาทีปุ๊บจะอยู่ที่ 120 cc per hour นะครับนี่ อันนี้คือ steady state นะครับ หรือ maintenance state นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดมันทำงานเรื่อยๆแล้ว volume เนี่ยใกล้จะหมด มันก็จะค่อยๆลดขนาดยาลงเช่นเดียวกันนะครับ ลดไปเรื่อยๆนะครับ จาก 120เหลือ 86 เหลือ 70 ลดไปเรื่อยๆนะครับ ลักษณะเดียวกัน โอเคครับ โหมดต่อไปนะครับ Loading Dose Mode นะครับ เช่น Volume 1,000 นะครับ Loading Rate ให้ rate สูงๆก่อน เช่น 280 นะครับ Loading Time เพื่อเห็นภาพชัดนะครับ ผมขอแค่นาทีเดียวเนาะ 001 นะครับ แล้วก็ Maintain Rate นะครับ เอาแค่ 80 นี่ start จากหน้านี้เลยนะครับ start เครื่องก็จะ run loading rate ไปก่อนนะครับที่ 280 พอครบ 1 นาทีปุ๊บ ก็จะเป็น rate 80 นะครับ ขึ้นสถานะ state เป็น loading อยู่นะครับ นี่เครื่องก็จะโหลดไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ 1 นาทีนะ 1 นาทีแล้วก็สวิตช์เป็น steady state หรือว่า maintain rate นะครับผมยังโหลดอยู่นะครับ เข้าสู่ maintain แล้วนะครับ 80 อัตโนมัตินะครับ ก็จะให้ 80 จนครบ 1,000 ที่เรากำหนดไว้นะครับ นี่คือโหมดของ loading dose นะครับ stop นะครับไปโหมดถัดไปนะครับโหมดถัดไปจะเป็น sequence mode นะครับ ก็คือในน้ำเกลือหรือว่า volume หนึ่งนะครับ เราสามารถให้เครื่องมัน switch rate อัตโนมัติได้ถึง 10 ช่วงนะครับ เดี๋ยวผมขอลองแค่2ช่วงก่อนเนาะ sequence mode rate 1 rate 1สมมติ 25 นะครับ time 1 ขอแค่ 1 นาทีนะครับ จะได้เห็นภาพชัด แล้วก็ rate 2เป็น 90 นะครับ 01 โอเค อันนี้กำหนดแค่ 2 rate นะ จริงๆมันมีได้ทั้งหมด 10 ช่วงนะครับ 5 6 7 8 9 10 ช่วงนะ แต่เราเซตแค่ 2 ช่วงก่อนนะครับ เพื่อเห็นภาพชัดเจนนะครับ แล้วก็ใช้เวลาไม่เยอะ start จากนั้นได้ก็ได้นะครับ rate ที่ 1ทำงานอยู่นะครับ 25 cc เดี๋ยวครบ1นาทีนะครับ ก็จะเป็น rate ที่2อัตโนมัตินะครับ Rate ที่2มาแล้วนะครับสวิตช์มา rate 2แล้ว ครับ อัตโนมัติสามารถทำอย่างนี้ได้10ช่วงนะครับใน1 volume หรือน้ำเกลือ1ถุงนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็ แนะนำโหมดของเรื่องการให้สารละลายครบนะครับทั้งหมด8โหมดนะครับ เรียบร้อยครับ